สวัสดีคนดูด้านกลางคนดูด้านซ้ายและปีพาททุกนายด้านขวา
จ้า
กราบนมัสการเอ่อ เอ่อหลวงพ่อที่นี่ด้วยนะเจ้าวาดทุกท่านนะฮะ พบกับพระเอกสวายหลานชายแสวงพ่อผมกับพ่อผม
กราบท่านวันทา คุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยาย เสียงแววหวานจำกันได้ไหม เสียงจากสวายหลานชายแสว
แค่เสียงก็น่าฟังแล้ว
ง พระเอกคนนี้ มีดีในด้านแสดง โอเคตะแค่เขียวแข็ง หลานชายแสวงเมืองชา
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ลูกพ่อครูเท่า
เอ๊ะเราออกไม่เห็นปบกันอย่างนี้เลย
รู้เท่านายเท่าคนไทย
สวัสดีครับคุณพ่อ
เคยอยู่ประจำ ให้กำลังใจ ไม่หวั่นสิ่งใด ร่วมใจ ผลักดัน สอนเล่นลำร้องระนาดตีกลองพี่น้องลูกหลาน งดงามจะทำผลงาน ให้สมกับท่าน ที่มี ศรัทธา
เสียงดีติดผม
ศิลปินตะพานหินไม่ไกล
แค่นี้เอง
พระเอกชื่อว่า สวาย ผิดพลาดอภัยขอใจแม่จ๋า จะแลร้องรำให้คุณหนุนนำติดตามเมตตา ให้ท่านสุขสันต์หันตา ป้าจ๋ายายจ๋าท่านจง
อ๋อพ่อไม่ให้จริงเลยนะ
สุขใจ ผมกราบขอบคุณ ท่านที่เกื้อหนุนขอบคุณทุกคน ปู่ย่าตายาย ที่ได้มายน ไม่เจ็บไม่จน สุขล้น หลั่งไหล
เจ้าภาพคืนนี้ จงเป็นเศรษฐีเมืองไทย หมายมันรักกันใช่ไหม รักมากรักไหม
รักให้ ปรบมือ
ปรบมืออีกสักครั้งเป็นกำลังใจให้เราสองพ่อลูกหน่อยครับขอบคุณครับ ไฟจ้าดีจังเลยลำพังไม่จ้าตาพ่อผมก็ตีแย่แล้ว ทุกวันนี้คนดูถามบอกสวายทำไมต้องหลับตาร้องด้วย ลืมแล้วลืมไม่แค่นี้
วันนี้สวารับบทเป็น เจ้าหนุ่มวิเชียร
เกิดข่าวใหญ่โต น้ องแตงโมมาตาย ไอ้วาย เลยเป็นไม้ แล้วแม่
โถตัดผมสั้นแล้วไงล่ะแฟนแตงโมเนี่ย
ไม่ตกเทน
ดีแล้ววุ่นวายกันไม่ใหญ่ตามเทรนตลอดอ่ะ
เรื่องราวใหญ่โต น้องแตงโมมาตาย โถไอ้วายฮะเลยเป็นไม้ ฮักกันแล้วแม่
กินน้ำยังกินใส่ขันกระติกไม่เอา
ตายในสายทาน นึกสงสารเธอแทง ยังสวย สาวแซ่หน้าเศร้า เธอตายอย่างไร คนไทยอยากรู้
นั่นสิ
มีหลายกระทู้ คำถาม
เยอะเลยละ
นี่ถ้าเป็นเราตายจะมีใครติดตาม คงปล่อยให้เรา รอยน้ำมันหมาเน่า
โอ้ยลองซะเกินถ้าพ่อเป็นน่ะไม่มีใครปล่อยอย่างนั้นแล้วแต่ถ้าผมเป็นแล้วไม่แน่ ก็จะโดนเหี้ยแดกมันสิ
ออกแล้วสวาย หลานชายแสวง ออกแล้วไม่ไหว หลานชายแสวง แสวงนักแสดงคนดี ไอ้วาย ไฟยังแรงแต่เอาแหวงที่ไฟจะรีฮาลีฮาลงฮาไปทุกทีฮาแก่เท่า
ร้องก็เหมือนแสวง ฮือก็เหมือนแสวงแต่ขอร้องนะอย่าป่วยเหมือนแสวง ช่วยดันให้ดังกว่านี้ก่อนแล้วค่อยป่วย ไม่ป่วยแหละดีสุด
กราบหลวงพ่อดำไหว้คนน้ำใจดี กราบหลวงพ่อดำไหว้คนน้ำใจดี ไหว้พระบารมีพระหลวงตะหมู ขอความร่มเย็น ความเป็นอยู่ คุ้มครอง ทุกผู้พ้องเผ่า
สาธุ
ให้สุขให้สัน ในงานบวงสรวง สำเร็จ ลุล่วงตามลุน ทิศน้ำแก่บน บนงานบุญ
สุดยอดเลย
ขอกราบขอบคุณ ไหว้เขา ขอให้บุญกุศล นั้นจงดล ส่ง อวยพรให้ จัตุรงค์เมืองเหลือ
สุดยอด
จะอยู่ที่ไหน จะตายหรือเหนือ มีแต่ คนเชื่อคำเช้า
ร้องอย่างนี้ไม่ให้ได้หรือ
ให้สิ้นสิ้นปาด ให้ขาดสิ้นบน ไม่เจ็บ ไม่จนสุขใจ มีเงินเป็นกองรวยคู่กับน้องกาย มีแต่สุข สดใส ไม่เศร้า ให้ชุ่มช่ำช่วงโชดให้สดให้ชื่น ให้ร่มเย็นอย่างยืน อยู่ยาว
ร้องดีจริงๆน่าได้สักห้าร้อย มองอะไรจ๊ะ
ไม่ได้ยินพ่อร้องเหรอลูก
ได้ยินครับ
อันนี้พ่อร้องแล้ว ต่อไปลูกก็ต้องร้องแล้วล่ะ
ลูกต้องร้องบ้างไงก็พอร้องไปหมดแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยอวยพรจนครบหมดแล้วนี่
ทำไมจะไม่ร้องไง
ต้องร้องไง
ต้องร้องเป็นลิเกต้องร้องได้ที่เป็นลูกสวายต้องร้องเก่ง
ได้ ครับ จัดไป
คนที่นี่ก็ชอบกู้เกียรติ
จริงไหมนะ
กู้เกียรติผู้กันแก้ว
เออ
ร้องแบบกู้เกียรติได้ไหมลูก
ได้สิครับ
โชว์คนดูหน่อย
จัดไประนาด
พ่ออยากฟัง ให้เต็มที่
ได้เลยฮะ
เหมือนไม่เหมือนฟังลูกชายผม กู้เกียรติผู้กันแก้ว
กู เกียรติ
อ้าว
ฮะร้องกู ผู้ นักการแก้ว นักร้อง น้ำแนว ภาคเหนือ
โอ้โห เหมือนกู้เกียรติจริง
สุดยอด
พี่น้องอย่าบ่น
โอ้โห
แฟนทุกคนอย่าเบื่อ อัลพี่น้องอย่าบ่น แฟนทุกคนอย่าเบื่อ ลิเก ภาคเหนือ เริ่มเน่า
จะเน่าแล้วไง
อ้าว
ใกล้เน่าแล้วตอนเนี้ย
นั่นแฟนคลับกู้เกียรติ
จริงไหมน่ะ
เอามานี่แดงมั่ง มานี่แดง
ถ้าใส่สีดำกลัวแม่จำไม่ได้ ถ้าใส่หาสีดำหากลัวแฟนจำไม่ได้ ชื่อแดง หากก็เลยใส่หาสีแดง
โอ้สุดยอด โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หลายแดงจันสี มะนีเจ็ดแสงหาตอนนี้หาหมดแรงหาก็ไปสลาว เฮ้เฮ้ เฮ้
โอ้สุดยอดมาก
ได้หลายคน
เอาเอาแบบเพชรเกษมได้ไหมเพชรเกษม
เพชรเกษม
เพชรเกษมมาโชว์ลูก
เพชรเกษมต้อง
ใครอยากฟังเพชรเกษมปรบมือหน่อยเร็ว เพชรเกษม
นั่งรอเวลา จนหน้าแทบรอก เพชรเกษมเพิ่งได้ออกเรื่องมาเลย หเหมือนไข่ลูกยอด คลอดยากเย็น ตอนนี้ หนีเพ่นโดนเผา ตายไปแล้วเพชรเกษม
ตายแล้วไง
ตายแล้วครับ
งั้นเอาที่ยังอยู่ดีกว่า
เอาใครล่ะ
พระเนตรน้อยเสียงทอง
ธเนศน้อย
อืม
ธเนศต้องให้เหมือนแต่ก็เดินเลย
ต้องมีเดินด้วย โอ้โหโอ้โหพระเนตรน้อย พระเนตรเป็นขนาดนี้แล้วเชียวหรือเนี่ย เป็นขนาดนี้ตายดีกว่ามั้ง ลองโอ้โหยกมือไปขึ้นกล้ามเนื้ออ่อนแรง โอ้โหพระเนตรน้อย อืมเอาเอาหน่อยนะพยุนเออเออเอา
ทะเนศออกที่หลัง นะความหวังเลื่อนลอยนะสงสัยเอาแบ่งร้อยเอาหมดแล้ว ทิศน้ำไม่ให้ นะสงสัยจะแห้ว
พี่กายพี่กาย
แล้วมาเริ่ม
พี่กายแฟน
หมดแรง แล้วเรา
พี่กายไม่ให้
พี่กาย
เออพี่กายก็เป็นแฟนของทิศน้ำ
อ๋อ
ถ้าเจ๊กายไม่ให้
น่าสงสัยจะแห้ว หาผมก็เริ่มหมดแล้วก็จะเรา
เอาลงลง
ถ้าทิศน้ำไม่ให้ ก็ไม่หวั่นไหว ราเดี๋ยวจะโทรไปขอครูบาเฉลา
ไปได้
มาขลุกขลักช่วงท้ายนี่เอง
โอ้ไม่ได้ครูไม่ได้ครูบาเฉลาได้แย่เลยเนี่ย
ลงยากเลยทีเดียวเชียว
เสียงใครเรียกให้รางวัลลูก
ไม่ใช่เสียงหมาเห่า
ไอ้เจฟหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวก็มา
เชฟเชฟ
อ๋อเหรอ
ชื่อ คล้ายๆกัน
อ๋อเหรอ
ขอบคุณทิศน้ำนะครับขอบคุณ
ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ
ขอบคุณน้องกายด้วยนะครับที่ให้
ครับผม แล้วก็ขอบคุณพระอาจารย์ด้วยนะฮะเมื่อเช้านี้มาต้อนรับตั้งแต่เช้าแล้วทุกอย่างดีหมดเลยนั่งสนทนาหาน้ำให้ลิเกดื่มไม่มีข้าวเลยนะเมื่อวานไม่มีข้าวเลย
ครับผม แม่ครัวเพิ่งทำตอนเย็น
โอ้เหรอ
เลี้ยงมื้อเย็นมื้อเดียว
ครับผมคณะผมนี่ไม่เหมือนคณะอื่นนะ
เป็นไงลูก
คณะอื่นหัวหน้านี่ไม่มีทางมาดึงฉากให้พระอาจารย์เห็นนะ นี่พ่อเนี่ย เหงื่อย้อยยันตูดเชียว
ก็ทำเอาไว้ให้ลูกดูตัวอย่าง
ครับผม
ต่อไปไม่มีพ่อจะได้สู้จะได้อยู่อย่างพ่อ
ไปพูดอะไรอย่างนี้ไม่อยากจะคุยด้วยครับคุยอย่างอื่น
ในเรื่อง ผมเป็นเด็กวัด
โอ้โห
อายุยี่สิบ
เด็กวัดหรือแก่วัดแบบเนี้ยฮะ
เอ๊ะ
เด็กวัดอย่างนี้เจ้าวัดจะอยู่ไหวหรือเนี่ยฮะ
เออ รุ่น
เด็กวัดล่อไปห้าสิบแล้วอะเจ้าวัดไม่เก้าสิบห้าเลย
แม่แค่อ่อนก็หลวงตาหมูสิบกว่าปีเอง
โอ้โหสิบกว่าปีเองแต่ในเรื่องเนี่ยนะวิเชียรเนี่ยเป็นเพื่อนกับฉันไอ้แช่มนะเนี่ย
สองคนเพื่อนกัน
เพื่อนกันดูสิ
ที่คบกันไว้เพราะไม่ใช่อะไรหรอกแม่
ว่าไง
เพราะหน้าตามัน เหมือนกับเป็นคนที่หลุดตูดจากเมียผมมา
อันนั้นขี้อันนั้นขี้ นี่ก็คล้ายๆเหมือนกัน
คล้ายใคร
เหมือนคนที่เราอยู่ในท้องแม่เอาผีหัวล้านเข้าไปหลอกเราผุดเข้าผุดออกผุดเข้าผุดออกก่อนจะออกถมน้ำลายใส่หัว
ทะลึ่งตึงบอ มึงนี่ทะลึ่งแต่ก็เล็กออกมาออกมาจะได้เป็นโจ๊กได้ไง
ทะลึ่ง ทะลึ่งที่ไหนละคนก็ชอบกันอย่าคิดทะลึ่งนะแม่หนูไม่ชอบ
เป็นศิษย์เอกของหลวงตาคำ
อืมฉันก็ศิษย์เอกของหลวงตาหมู
อันวิชาจำแรงแปลงกลาย อยู่ยงคงกระพันชาตรี
จริงไง
สั่งสอนมาจาก หลวงตา เรียนรู้จนจบครบกระบวนท่า
อืม
ทุกอย่างทำได้หมด
เชื่อเลยเชื่อ
แปลงร่างเป็นสัตว์ เป็นสัตว์บกสัตว์น้ำทำได้ทุกอย่าง
เขาเรียกมีวิชาทางกายศาสตร์
วิทย์เอ่อไสยศาสตร์
<laughs>
ในยามนี้มีคนรักชื่อว่าวันดี
วันดี
วันดีเป็นลูกสาวของกำนันพา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยวันดีด้วย
เสียงวันดี
หันได้ให้ยินสำเนียง ฮัละเสียงน้องอะไรแววเสียงที่ลองอาชัยอะไร วะ ไม่ต้องร้องเป็นไอ้เคค่อยร้องทีเดียว ฮันนี่ไอเอิร์ธปั๊มนางเฮ้ยว่าอย่างแน่แนวฮัละมันเอาฮัละอีกแล้วฮักกันไม่เล่า ไอเอิร์ธสไล เราต้องไปสลัก บังอาจแย่งคนรักพ่อเรา
สุดยอดปรบมือหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับอะไรนะฮะอ๋อรางวัลรางวัลเว้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพระอาจารย์ครับ
วันดี
พ่อพ่อ
วันดี
อย่าเพิ่งห่วงวันดีห่วงมันนี่ก่อน ขอบคุณพระอาจารย์ครับผม
โอ้ขอบคุณพระอาจารย์
โอ้โหคนละห้าร้อยมาเร็วมาเร็ว ขอบคุณพระอาจารย์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม อาจารย์เก็บหมาก่อนนะอาจารย์ฮะ
ขอบคุณหลวงพี่เบครับผมครับ
ไปพ่อรีบไปเถอะเดี๋ยวหนูจะไปกัดหมาพระอาจารย์เข้า
วันดี วันดี โอ้ยจะไปช่วยใครไหววะเนี่ยพวกเขาไม่ดี วันดี
หยุดนะ ว้า
และแล้ว
หยุดนะน้องสาว
สถานที่น่าเป็นห่วงเนาะ
เอ้า
เอ้า
ไม่มีใครดูมาเลย
ไอ้บันไลเอ้ยทางต่างระดับมีไม่ล้มแม่งล้มตรงผมนิ่มๆด้วยนะมึงเนี่ย ล้มเหมือนตั้งใจหา นี่มึงไปทำบุญวัดดงประคำมาใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ได้วัตถุมงคลมาถึงสามตัวเลยเนี่ยฮะ
จะบ้าไงสมุน
ไอ้นี่กุมารหล่อน้ำมันยมยมหรือเปล่าเนี่ยฮะ ใช่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่ใช่
นี่มึงขับปั้มผู้หญิงอีกแล้วเหรอวะ
ถูกต้องแล้วเว้ย
ไม่เคยคิดจะชวนกูหรือไงไอ้สันดานหมา
มึงจะเอาด้วยไง
เอาไงล่ะฮะมีปัญหาไงมึงอะฮะ
มีโอ๊ย
มึงอย่าใส่เลยควายใส่แล้วไม่ขำ ใส่แล้วขำต้องไอ้พวกนี้ดูวิ่งและเด้แดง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  ตัวแรกยังฮาขนาดนี้
เอวมันเนาะ
ดูตัวนี้ วิ่งแรงแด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 ง แดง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  กูหยุดตั้งแต่ตัวแรกก็จบไปแล้ว เฮ้ได้ได้เก็บเก็บ
โอ้ยฮา มันก็หลอกเก่งพักนึงนะ
ไอ้ยกะเด้าเต็มที่เลยเฮ้ยมีปัญหาเหรอ
มีแน่ละ
มีไทยมาอย่าให้ยากเดี๋ยวตอบไม่ถูก
เอาได้สิ
ว่ามา
มึงหลบหน่อยสิ มึงว่ากูทำอย่างเงี้ยอะกูจะนั่งกูจะยืนอะ
กูว่ามึงยืน
ควายกูนั่งมา
อ่าและแล้วมึงก็ยืน
มึงมึงว่ากูจะไปหรือกูจะมา มึงว่ากู
กูว่ามึงมา
กูไป
อ้าวมาหาพ่อ
มึงว่ากูทำเงี้ยกูจะขึ้นกูจะลงเอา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 
กูว่ามึงลง
ก็ขึ้น
อ้าวและแล้วมึงก็ลง ยับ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 ไปลุกไปเลยลุกไปเลย มึงว่ากูทำอย่างเงี้ยกูจะนั่งหรือกูจะยืน
กูกูกูว่ามึงยืนอ่ะ
อ้ายกูนั่ง แล้วจะยืนไปตีมึงทำเหี้ยอะไรล่ะ กูว่าปัญหาอะไรอะไรมันก็ซ้ำหมดเพราะดงประคำในลิเกเล่นไม่รู้กี่หมื่นกี่พันคณะแล้ว
เดี๋ยวมึงเจอสมุนกูดีกว่า
กูอยากร้องเว้ยกูลิเกนักร้องตั้งแต่ฉากแรกแล้ว
นักร้อง
ตัวไหนร้องแน่สุดเอามาร้องก็กู
กูว่าไอ้นี่น่าจะได้ว่ะ
เฮ้ยมันร้องได้เหรอ ร้องได้ไหมลูก
ไม่เชื่อมึง
ทำไมไม่ร้องอ่ะ
เจ็บคออยู่
เออ ร้องหน่อยเดียวมึงต้องร้องสิ
เอาเอามัน
กูบอกก็เจ็บคออยู่ไอ้เหี้ย
อุ้ย โอ้เจ็บคอบังคับไม่ได้ด้วยตอแหลเหมือนมึงเลยเนาะ
มึงดีกว่า
มาไอตัวนักร้องเออ
นี่ลำลำ
ฟังคำลำว่ามึงมาปราศัย
ลำด้วย
แฟนเจ็บอกเจ็บใจเหมือนใครเอาไม้มาตีปีบ จับได้ละวันอาดูกูจะจับลงรูและให้ปูหนีบ
เป็นไง
ปูหนีบกูก็ไม่ตาย
นั่นแน่
เสียงเป๊ะ
ปูหนีบกูก็ไม่ตายกูจะกลัวทำไมแค่ปูหนีบ
เออ
ปูหนีบมึงก็ไม่ตายงั้นกูจะจับมึงไปแล้วเอาหินหนีบ
หินหนีบกูก็ไม่ตาย
ลำเก่งด้วย
หินหนีบกูก็ไม่ตายกูจะกลัวทำไมแค่หินหนีบ
หินหนีบมึงก็ไม่ตายงั้นกูจะจับมึงไป โบกกระปีบ
บีกระโปง
โบกกระปีบ เดี๋ยวก็จุกหรอกอ้าว
โบกกระปีบกูก็ไม่ตาย
เยี่ยม
โบกกระปีบกูก็ไม่ตายกูจะกลัวทำไมแค่โบกกระปีบ
โบกกระปีบมึงก็ไม่ตายงั้นกูจะจับมึงไปให้เบียร์ถีบ
ไอเบียที่กูก็ไม่ตาย
ทำไมวะ
ไอเบียที่กูก็ไม่ตายกูจะกลัวทำไมแค่ไอเบียถีบ
ไอเบียร์ถีบมึงก็ไม่ตายกูจะเอาคอมึงไปแล้วให้ลุงหวายบีบ
เอาสิเอาสิ
ลุงหวายบีบกูก็ตาย
อ้าว
ลุงหวายบีบกูก็ตายกูจะอยู่ทำไมกูไม่ให้บ
อุ้ยี
บ
ไอเด็กที่ฉลาดด้วย
เออก็จริงของมันนะเออ
มันฉลาดอะเออ
มันจะอยู่ให้บีบ
ลุงหวายบีบมึงก็ไม่ตายงั้นกูจะจับมึงไปแล้วให้กะหรี่หนีบ
กะหรี่นี่กูชอบใจ
เฮ้ย
กะหรี่นี่กูชอบใจมาไวๆตังร้อยยี่สิบ
มึงไม่ตายจริงๆนะลูกอีลิงถีบเออ
สู้เขานะ เอ้ย หลบไว้หลบไว้ เอ้ยเก่งจังเลย
หลบไว้ แก้วคล่องว่องไว
อ้าวน้อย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 ไฟไหม้หมอยข้าวโพด
กูเจ็บหมดแล้วเนี่ย
จริงไหมเนี่ยเนี่ย
โอ้ยจิ๊บหาย
ไปกลับไปทะเลาะกับพ่อมึงที่บ้านไป
กูเปล่าไว้ก่อนแล้วมึง
ไปเลยไอ้เชิญไอ้ทุเรศอย่าอย่าเพิ่งไปอย่าอย่าเพิ่ง เอาไอ้พวกพละเอานี่ไปแล้วนี่ชวนกันไปแล้วอ้าวใครไม่ไปกูไปคนเดียวก็ได้วะ นี่ไอ้สองคนนี้ครับชื่อไอ้พากับไอ้ละ รวมกันแล้วภาระผมล้วนๆไป เยี่ยมมากไอ้เสื้อแดง แหมขยี้ขยี้ไอ้เด็กเหี้ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เอาเลยเพื่อนเอาก่อนเลยเดี๋ยวพ่อทีหลัง
เอากันเลยนะ
เอาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นคนคนที่ไหนครับเนี่ย
เป็นคนใต้ค่ะ
เป็นคนใต้
คนใต้คนใต้
เมื่อกี้ยังเป็นคนดงประคำอยู่เลย
อ๋อย้ายแล้วไปอยู่ใต้แล้ว
พอเป็นคนมาถามเป็นคนไหนคนใต้
คนใต้
เป็นคนใต้นะครับเนี่ย
ใจ
คนที่ไหนครับเนี่ย
ไปคนนคร
โอ้คุณคนนครนะครับ
ใช่
ผมกับคนนครครับ
นครไหน
นครสวรรค์ครับผม เงียบกริบเลยครับผมเป็นคนใต้นะครับ
เป็นคนใต้
คนใต้เนี่ยเป็นรูครึ่งมาเนี่ยนะ
เอาลูกกึ่งลูกกึ่ง
รูครึ่งอะไรครับเนี่ย
ลูกกึ่งมุจาริม
รูครึ่งมูจริมรูครึ่งมูจริมนี่ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไร
อ้าวชื่อรูตันลอดอมาแง่
ชื่ออะไรนะ
รูตันลอดอมาแง่
โอ้ ผมก็มีเชื้อสายมุจริมครับ
อ้าวชื่ออะไรอะ
มีชื่อด้วย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ดอรองแอะรูตันครับ
อุ้ยเกิดมาจากต้องพ่อต้องแม่ไม่เคยได้ยินไปชื่อนี้เลยพี่ได้ชื่อนี้ดีพี่เบาชื่อนี้พ่อมากมากมากเลยพี่รู้ไหมอู้จะได้ชอบมากมากเลยนะพี่เบา
<laughs> ชื่อนี่ โอ้คนใต้
น่ารัก
ตอแหล คนใต้นี่ร้องร้องเพลงได้ไหมเนี่ย
อ้าวร้องได้ดิ
ร้องได้ด้วย
โอ้ยแรงได้ทุกเพลง
แรงได้หมดเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ร้องแล้วน้องน้องโตเด้อ
เออ โอ้ยได้ได้เลยเลยเลย
โอเคโอเค อ่ะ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  อ่ะอ่ะ
พี่บ้าพี่บ้าพี่บ้าเมื่อกี้ไม่ได้เนี่ยพี่บ้าทำอะไรอะ
เฮ้ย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 
ริงจุ๊บขาริงจุ๊บขา
อ๋อแล้วไป
เล่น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 
โอ้โหเอาใจกันดีเรื่องเกิน
โอ้โห แม่ support เอาป้าเช็ดตีนมาเช็ดให้ด้วย ทำไรทำเถิดอย่าเปิดผ้าทำไรทำเถิดอย่าเปิดผ้าทำไรไม่ว่ายายพามันเปิดอ่ะ
ทำอะไรไม่ว่าผ้าอย่าเปิดนะ
โนราตัวใหญ่ใส่โกเตกโนราตัวเล็กนุ่งเฮดลอกโนรากระจอกใช้กากมะพร้าวอ่ะ มโนเอ้ยมโนรา มโนเอ้ยเอ้ยมโนราเอามือจับนา
โนรายืนเฉ ย
อ่ะ
ไม่ว่าอะไรด้วย โนราใจป้า
มโนเอ้ยมโนรมมโนเอ้ยเอ้ยมโนรมเอามือบีบนม
โนร่มยืนใจ
อ่ะ
โนราใจดีให้จับนมด้วย
มโนเอ้ยมโนรีมโนเอ้ยเอ้ยมโนรีเอามือจับ
โนรีดีใจ
คนตายนี่ร้านไม่ใช่แรงเลยนะ ไม่ร้านย่างแรงเลยเนี่ยมึงเนี่ย
คนใต้ใจน้อย
ไอ้ ตอนแรกดอกถือเนี่ยมึงเนี่ย อ่ะคนตายเสร็จแล้วไป ไปเดี๋ยวคนตายต่อเลย
อ่ะโนราโนรา
แรงแรงตายได้ไหมเนี่ยแรงตายได้ไหมคนที่ไหนเนี่ยคนที่ไหนเนี่ย
นี่คนเหนือเจ้า
โอ้ยคนเหนือไม่ดำปิดปีกเลยนะ โอ้คนเหนืออยู่บนเขาแดดเรียแดดเรีย
คนเหนือคนเหนือทำนาทำนา
โอ้คนเหนือจำหน้า อ่ะ
อ่ะ
โอ้ดำอย่างเดียวก็พอไม่ต้องถึงก็ดำปีอะ
อ่ะ โอ้พูดซะไม่เกรงใจหัวหน้าเลย
บ้านมีบ้านขายถ่านด้วย
แล้วมองไม่เห็นด้วยใครพูด
เพลงใหม่ล่าสุดนะ
เออ
คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาที่คอยปกป้องพ้องภัย
พี่ตามน้องเลยทำยิ้มให้ ดวงใจมันดังโดนมีดกรีดเชือน
ตาคมเจ้าคมมันดังคมมีดสบตามันดังภาพติดย้ำเตือน
แก้มแดงมันดังน้องแพ้น้องเพื่อ
รับรางวัลด้วย
บ้านเรือนน้องก็อยู่ไม่ไกล
โอ้โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยา ได้หรือไม่
โอ้รู้
ไปส่งน้องถึงเรือนระวังจะโดนไล่แต่ว่าเจ้าหัวใจ น้องก็ไม่มี กลัวไหม
ชอบเพลงนี้
เวรกรรมที่คงทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าบอกรักสักท
น่ารักีสุด
บุญพาหรือวาสนาน้องนี
เออชอบเพลง่นี้ว่ะ
คนดีน้องคงจะมีเสน่หา
คนดีพี่ขอคู่เคียงน้องก่อน
น่ารักมากเลย
พี่จรมันคนจรจัดพาดมา
หนักเบาขอช่วยน้องเยาคุณค่า
การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
จะไปอยู่ด้วยเหรอ เลี้ยงไหวไหมอะ เลี้ยงไหวนะ
ไหว
นึกว่าหวังดี
โอ้โอ้นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยา ได้หรือไม่
ไปส่งน้ องถึงเรือนระวังจะโดนไล่แต่ว่าเจ้าหัวใจ น้องก็ไม่มี
จริงนะ
จริง
คนเคียงที่ขอคู่ของน้องออก
บุญพาหรือวาสนาน้องนี้ คนดีพี่คงจะมีเสน่หา
คนเคียงขอคู่ของน้องออก พี่จรเหมือนคนจรจัดพลัดมา
หนักเบาขอช่วยน้องยาวคุ้มค่า
การดา พี่นี้ ขอมาอยู่ด้วย
รักย่อมเข้าใจในรัก ระหว่างมนตาและลาตี
โอ้ยคนละเรื่อง
และ ฮึบปโยโอ้โหจะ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  ดังปัดนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ
ทำไมอ่ะ
กระดูกหลังลั่น